สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนาสูตรนี้มาคำนวณให้ท่าน ต่อครับสำหรับลาวพัฒนาสามตัวบน งวดที่แล้วก็เข้า โต้ไปครับเก้าหกศูนย์เลขออกหกศูนย์เก้า แต่แถวนี้นี่มาครบเลยครับ เลขหกตัว ถ้าบางคนเขาไม่ชอบที่ผมจับ สามารถจับในนี่ได้ครับแล้วแต่ ใจของท่านครับท่านจะจับแบบไหนก็ เลือกเอาได้ครับ ของแบบนี้มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันครับ จับถูกสามตัวตรงๆก็ถือว่าดวง ของท่านละครับ ผมก็จับมาก็ได้เท่านี้ครับผมคิดว่าหลักร้อยมันจะเป็น เก้าแต่ว่า สูตรนี้ไม่มาครับ เก้าอยู่หลักหน่วย สูตรนี้ก็ยังเดินดีครับสูตรนี้ก็จะคำนวณเหมือนกันครับ เพราะว่าสูตรเข้าหลายสูตรครับต้องคำนวณต่อครับ ถือว่าตัวเลขเดินดีอยู่ มาคำนวณสูตรนี้กันก่อนครับ สูตรนี้ ผมจะบอกวิธีคำนวณให้ครับ สูตรนี้ท่านจะต้องเอาเลขสี่ตัวข้างหน้าครับเป็นตัวคำนวณนี่ครับ สองศูนย์สี่หกตรงนี้ครับเลขสี่ตัวนี้สองศูนย์สี่หกมาดูครับว่าผมทำแบบไหน สอง ศูนย์ สี่หก ท่านก็ลองคำนวณตามไปได้ครับก็ศูนย์ไอ้สองสองครั้ง ศูนย์หนึ่งครั้ง หกหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขเก้าครับ สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกอีกเก้าก็เป็นเก้า เราเดินหน้าด้วยเลขเก้าครับงวดนี้ นับเดินหน้าครับ เดินหน้าอย่างเดียวครับเราจะไม่วนกลับ สามก็ตรงนี้เดินหน้าต่อไป หกแล้วก็เจ็ดครับ สูตรนี้ต้องใช้ ปลาตะเพียนช่วยครับเป็นปลาตะเพียนกลับหัวครับ บางครั้งสูตรปลาตะเพียนนี่ก็ช่วยได้หลาย สูตรเหมือนกันครับ เราต้องผสมผสานครับ เพื่อให้ตัวเลขที่มันแม่นยำขึ้นมาอีก อย่าดูถูกสูตรปลาตะเพียนนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับสูตรนี้ เป็นสูตรโบราณ ทีนี้เราก็เอาเลขที่ไม่ได้ตีเส้นนะครับมาตั้งครับ เมื่อกี้ได้ศูนย์สอง สามห้า แล้วก็แปดศูนย์ นี่ครับ จะได้เลขแบบนี้ แล้วทีนี้ท่านก็บวกเป็นแถวหน้านะครับบวกกันลงมานะครับแถวแรก ทีนี้ก็ได้สามครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกแปด ก็ได้สิบเอ็ดเท่ากับว่าได้สามหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยได้สามหนึ่ง สามหนึ่งแบบนี้ครับ บวกกันลงลงมาแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกับสูตรนี้ครับเรียงแถวลงมา อันนี้ก็จะได้เจ็ดห้าเพราะว่าสองบวกห้าได้เจ็ด ห้าบวกศูนย์ได้ห้าก็จะได้เจ็ดห้า แล้วทีนี้ก็เอา เจ็ดบวกหนึ่งตรงนี้ครับ บวกไขว้กันแบบนี้ครับเป็นเป็นเลขคูณแบบนี้ สูตรผมจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครไม่ดูดีๆจะเข้าใจยากหน่อยนึงเพราะผมสูตรผมจะสลับ ตัวเลขไปมาไปมาแบบนี้ เจ็ดบวกหนึ่งก่อนครับนี่ครับเจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปด สามบวกห้าตรงนี้ก็จะได้แปด อันนี้ก็บวกแถวนี้ลงมาครับ สามบวกหนึ่งได้สี่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง นี่ครับ สูตรนี้เราก็จะตัดเอาแค่ตรงนี้ครับ ฉะนั้นก็จะได้ นี่ครับ หนึ่งห้า แปดแปดสี่สองครับงวดนี้ เรามาดู หลักร้อยที่ผมคำนวณ สูตรขึ้นมาใหม่ ถ้าหลักร้อยในนี่มีก็แสดงว่า งวดนี้สูตรนี้ต้องมาอีกครับ หลักร้อยงวดนี้ ได้ศูนย์สี่แปด มีครับสี่กับแปดตรงนี้ ตรงใจใครมั่งครับเลขสี่ ท่านใดที่ชอบ อาจจะตรงใจแหละครับงวดนี้ หลักร้อยมาแน่ครับสี่กับแปดสองตัวต้องมาตัวหนึ่ง แล้วตรงนี้จะเป็นหลักสิบ แถวฝั่งนี้ครับ ห้าแปดสองตรงนี้จะเป็นหลักสิบเดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรนึงครับผมจะตีหลักสิบให้ท่าน เดี๋ยวสูตรนี้เดี๋ยวจะ จับสามตัวให้ทีหลังครับเดี๋ยวรอครับ เราจะมาคำนวณสูตรนี้กันต่อครับ นี่ครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ เข้าเต็มๆครับ สามตัวเลยตรงนี้ข้างล่างนี่ที่เป็นตีไว้ให้เป็นหลักสิบนี่ครับ สำหรับสูตรนี้ก็จะเอาเลขสูตรนี้แหละครับ ดึงตรงนี้ออกมา จะดึงหนึ่งห้าแปดแปดสี่สองมาครับ หนึ่งห้า แปดแปด แล้วก็สี่สองนี่ครับจะดึงตัวนี้มา ในนี้ก็ตั้งเลขห้าตัวครับ จะได้หนึ่ง สอง สี่ ห้าแล้วก็แปด ฉะนั้นหลักสิบ หลักสิบก็จะ เป็นแถวนี้ครับ ห้าแปดสอง นี่ครับหลักสิบ หลักสิบจะได้ห้าแปดสองนี่ครับ ฉะนั้นเราจะมาจับ ชุด สองตัวครับงวดที่แล้วผมจับคู่ให้ ก็เข้าตัวกลับครับได้เก้าศูนย์โลกเลขออกไว้ที่ศูนย์เก้า นี่คือหลักสิบครับ ผมมีหลักหน่วยที่ผมคำนวณมาแล้วอีกสูตรหนึ่ง ที่หลักร้อยกับหลักหน่วยคู่กัน ดูว่าหลักหน่วยงวดนี้ได้อะไรครับ ได้หนึ่งห้าเก้า ได้หนึ่งกับห้าครับ สำหรับหลักหน่วย ฉะนั้น หลักสิบก็จะได้ นี่ครับ ห้าหนึ่ง ห้าห้า นี่ครับห้าหนึ่งห้าห้า แปดหนึ่ง แปดห้า สองหนึ่งสองห้า หรือท่านจะชอบ ตัวอื่นก็ แล้วแต่ท่านจะจับเอาครับแต่ผมจะจับให้ไว้ให้แค่นี้ เพราะว่าหลักหน่วย ที่ผมคำนวณสูตรขึ้นมาสูตรนี้ รู้สึกว่าสูตรนี้จะได้หลักหน่วยครับเลขสามตัวและงวดนี้ได้หนึ่งห้าเก้าเท่ากับว่าตรงนี้มันมีหนึ่งกับห้า อยู่หลักหน่วย อันนี้จะเป็นหลักสิบ นี่ครับ สามตัวข้างล่างนี้ ก็ไม่แน่อาจจะมาคู่ก็ได้ครับ งวดที่แล้วก็ สามตัวเลยครับ หกศูนย์เก้า เดี๋ยวลุ้นกันครับ แปดทับหนึ่งทับ หกแปด มาจับสามตัวสูตรนี้ครับ หลังจากที่เราได้หลักสิบ กับหลักหน่วยไปแล้ว หลักร้อยมีสี่กับแปด สำหรับหลักร้อย นี่ครับ หลักร้อยงวดนี้ได้ศูนย์สี่แปดเท่ากับนี้มีสี่กับแปด เราจะเน้นสี่กับแปดอย่างเดียวครับ ก็จะได้ สี่ จับคู่กับชุดสองตัวบนครับ สี่ห้า หนึ่ง สี่ ห้าห้า สี่แปดหนึ่ง สี่แปดห้า สี่ สองหนึ่ง สี่สองห้า ถ้าแปดมา หลักร้อยอีกตัวหนึ่งก็จะได้แบบนี้แหละครับอีกชุดหนึ่ง ก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อาจจะเยอะสักหน่อยนึงแต่ว่า ถ้าท่านชอบอันไหนท่านก็จับไปครับถ้ามันจะถูกก็ถูก มันอยู่ที่ดวงใครดวงมันครับ แปด ทับหนึ่ง ทับหกแปดครับเดี๋ยวมันรุ่นครับวันที่แปด วันพุธ ดูว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อไหมหลักร้อยจะตรงอย่างที่ผมได้วิเคราะห์ไว้ไหม หลักหน่วย จะมาอีกไหม เดี๋ยวมารุ่นครับแต่ที่แน่ๆในนี้มีแน่นอนครับ สามตัวบน ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ สำหรับสองสูตร เนี่ยครับสองสูตรนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณครับ